มีคนถาม IP อีกเนี่ย
ครับ ได้ครับมา
ก็ถามว่าทำไมหุ้น IP ร่วงต่อเนื่องคะ ฟัง Opp Day แล้วดูบริษัทมีโปรเจกต์ระยะยาวเยอะอยู่ ทั้งยังร่วมมือกับบริษัทอื่นๆในการพัฒนาธุรกิจด้วย ถึงแม้ว่าจะกำไรน้อยมากไปสักหน่อย แต่ช่วงนี้ยังไม่เห็นมีข่าวแย่ๆเกี่ยวกับบริษัทเลยค่ะ และราคาที่ 3 บาทถือว่าแพงไปไหมคะ ติดตามอาจารย์ทุกคลิปเลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณสำหรับความรู้ที่ดีมากๆนะคะ
โอเค โอเค ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับนะ
ครับ ขอบคุณครับ
คือต้องบอกก่อนว่า คือถ้าเราตามมาตั้งแต่ต้นนะเบิร์ต ถ้าตามตั้งแต่ต้นแบบพี่นะครับ พี่เนี่ยตาม Opp Day ของ IP มาตั้งแต่ Opp Day ครั้งแรก
อืม
<coughs> ซึ่งเขาก็เพิ่งเข้าตลาดมาไม่ได้นานมากนักหรอกนะครับ ก็ไม่กี่ปีนะครับ
อืม
ถ้าตามมาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย <coughs> จะรู้ดีว่า เวลาที่ผู้บริหารเนี่ยนะครับประกาศเป้าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกๆนะ มันไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าครับเบิร์ต
โอ้
Key point คือข้อนี้ จำได้เลยว่าไปย้อนดู Opp Day ปีแรกๆนะ ผู้บริหารเคยตั้งเป้ารายได้
ครับ
growth let's say 20 20 30 จำไม่ได้แล้วนะครับ นานมากแล้วนะครับ
อืม
<coughs> 20-30% แล้วก็ guideline ตัวเลขกำไรมาด้วย
เออ
guideline ตัวเลขกำไรมาด้วยว่าเติบโตตามกัน โอเคปะ
ครับ
<coughs> สมมติให้เห็นภาพนะ ไปย้อนดูเอานะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมราคาหุ้นถึงลง เขาฉายภาพดีมากเลย แต่ผลลัพธ์อ่ะ
อืม
คืองบการเงินน่ะ มันสวนทางกับภาพที่เขาฉาย
อือฮึ
ประมาณนี้ มันก็ <coughs> เลยทำให้นักลงทุนผิดหวังไง นึกออกไหม
อืม
นะ เพราะเคยบอกแล้วว่าราคาหุ้นเนี่ย มันสะท้อนความคาดหวังนักลงทุนไง ตอนแรกอ่ะราคามันสูงมากเบิร์ต
อืม
IP อ่ะ พอนักลงทุนคาดหวังว่า อุ้ย โต 30% ต่อปีอ่ะ เก็ตปะ โอ้โห มันต้องแบบไถลายเลย <coughs> นับวันก็สามารถเตี้ยลง
เออ
เตี้ยลง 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 เดี๋ยวซื้อไอ้นู่นมา ซื้อไอ้นี่มา แล้วแต่ละอันที่ซื้อมาก็ <coughs> ไปอาจจะบางดีลก็ดูไม่ค่อยคุ้มบ้าง ในมุมนักลงทุนนะ ในมุมนักลงทุนนะ
อืม
อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มบ้างอะไรเงี้ย ซื้อโรงพยาบาลมา ซื้อร้านขายยามาขาดทุน หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะ ประมาณนี้ คือ สุดท้ายเนี่ย ผู้บริหารพูดยังไงก็แล้วแต่ แต่ผลลัพธ์เนี่ย มันต้องสอดคล้องกันกับสิ่งที่พูดด้วย
อืม
ครับ ราคาหุ้นมันถึงจะขึ้นได้ ใช่ไหม
อืม
ครับ ประมาณนี้ ลองดูงบย้อนหลังสิ งบมันก็ไอ้นี่นะ งบมันก็ย่อลงนะ ย่อลงมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้
แล้วทำไมราคาหุ้นถึงจะขึ้นได้ล่ะ ส่วนเรื่อง valuation เนี่ยก็อาจจะไม่ได้คอมเมนต์นะครับนะ
เออ
ก็ขึ้นอยู่กับว่า <clears throat> เรามองเห็นภาพอนาคตเนี่ย ชัดแค่ไหนนะครับ
อืม ครับ
ครับเดี๋ยวขอแอบดู
นึกว่าบอกไม่ได้คอมเมนต์แต่กดเครื่องคิดเลข <chuckles>
กดนี่เปิดเซตอยู่ว่ากำไรเท่าไหร่นี่เดี๋ยวบอกเลย
นั่นไงผมว่าแล้ว
กำไรนะ
ก็คำนวณอีกอะ <laughs>
กำไรนะปี65นะครับ119ล้านกำไรสุทธินะ
อืม
ปี66 50ล้าน กำไรลดลงมา 60-70%
อืม
ราคาหุ้นจะขึ้นยังไงเบิร์ต ปี67ปีล่าสุด9เดือนกำไร23ล้าน ลดลงไปอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
ไม่น่าแปลกใจนะจริงๆแล้ว
เออคือเหมือนท่านที่ถามเนี่ย อาจจะ เป็นมือใหม่หรือเปล่านะเพราะว่ามุมเนี้ยถ้าเป็นผมสมัยก่อนก็คงจะงงเหมือนกันว่าเออมีโปรเจกต์ระยะยาวอะไรเยอะๆทำไมราคาหุ้นร่วง
อืม
ก็เพราะว่าบางทีไอ้โปรเจกต์ใหม่เนี่ยมันมา แต่จริงๆไม่ดูไส้ในนะแต่นี่ยกเคสอื่นว่าบางทีโปรเจกต์ใหม่ปุ๊บแต่ทำกำไรระยะสั้นร่วง แค่เนี้ยราคาหุ้นก็ร่วงแล้วใช่เปล่าครับ
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
เออ ดังนั้นโปรเจกต์ระยะยาวเนี่ยก็เป็นเรื่องระยะยาวไง <chuckles> ไม่ใช่เรื่อง
ถูกครับ
ระยะสั้น
ก็นี่ไง
อืม
เหมือนคลิปวันนี้ไงเบิร์ด CPALL ไงแค่มีข่าวนะว่าเจรจาจะซื้อบริษัทแม่แค่มีข่าวนะ
เออ เออจริง
<chuckles>
<chuckles>
ยังไม่ซื้อเลยนะราคาหุ้นลงมารอแล้ว10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
เออเนี่ยเหมือนเลยนี่หว่า มีโปรเจกต์ระยะยาวอยู่เป็นประจำ <laughs> เออทั้งแมคโครทั้งโลตัส
เหมือนเลย โปรเจกต์ระยะยาว <chuckles> ใช่แต่ต่อให้ซื้อจริงนะก็ลงอยู่ดี
ทั้ง Habitat <chuckles>
ซึ่งต่อให้ซื้อจริงนะก็ลงอยู่ดีสุดท้าย
เออ
นักลงทุนดู performance อะว่า แล้วมันสุดท้ายนักลงทุนดูกำไรอะเบิร์ต ดูกำไรอะกำไรจริงๆอะว่า
อืม
<clears throat> ว่าถ้าเราจะโต กำไรก็ต้องโตด้วยถ้ารายได้โตแต่กำไรหดเราหดเอาหดเอาอย่างเงี้ยมันก็นักลงทุนก็ไม่ให้ราคาหุ้นหรอกใช่ไหม
อืม ครับ อ่ะ